สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่เทปบันทึกการแข่งขันนะครับโปเกมอนไทยแลนด์ทาวลีกนะครับ ก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ อยู่ผมก็อดด็อกครับ
แล้วก็ผมพิกาจูครับ
ครับผมก็ ไปดูกันเลยครับสำหรับเกมในรอบชิงครับผม ก็เป็น NX p i n c h n i c h i กับ NX ConNetto นะครับ เลจิ และ
ลูเกียนั่นเอง
เกียร์ครับผม ก็จัดกับประกบสองข้างครับ
ฝั่งขวาก็จะเป็นจัดทิงเนาะ
ครับ
ฝั่งซ้ายจะเป็นจัดบิ๊กนั่นเองนะครับ
ครับ ก็ในเบสในรอบชิงเนี่ย เราจะเล่นกัน 3 เกม นะครับ ก็คือเป็น Best of Three แต่ว่าจะเล่นแบบ แบ่งเกมละ 25 นาที 3 เกมนะครับก็คือใครที่ชนะ
ใช่ครับ
2 เกมก่อนก็จะ จบไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นถึง 3 ถ้า 2-0 ก็คือ จบเลย
แล้วก็สำหรับผู้ที่แพ้ในเกมก่อนหน้านะครับ จะได้สิทธิ์เลือกว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังในเกมถัดไปได้เลย
ครับ
แต่ส่วนเกมแรกก็ยังต้องทอยตัดสินอยู่ดีว่าใครจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับ
ใช่ครับ ก็ 9-0 เจอ 8-1 ครับ
ก็เท่าที่เราเช็คกันมานะครับ สำหรับ คุณนิชี่ก็จะมาเป็น standing อันดับ1เนาะ ส่วนของคุณคอนเนโต้ก็จะเป็น
ครับ
standing อันดับ2เลยนะครับ จากตอน Swiss round มาเจอกันในรอบชิงนะครับ
ก็เฉือนกันนะ ว่าจะ ซ้ำ 1-2 เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะสลับอันดับกันใน final สุดท้าย
จริงๆก็2คนเขาเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งในตอน Swiss round นะครับ รอบสุดท้ายเลยนั่นเอง ได้ข่าวว่ารอบนั้นคอนเนโต้
ก็เป็น
เริ่มก่อน เปิดตัวเดียว พี่นิทางฝั่งของคุณนิชี่เริ่มหลังแล้วก็ตั้งบอร์ดเต็มตีได้เลย
โอ้โห ก็
ก็ดูซิว่าเนโต้จะแก้มือได้ไหม
ฟาดเคราะห์ไป เปลี่ยนตัวกรรมการนิดนึงนะฮะ เนโต้เปิดเป็นไลโคอีกแล้วนะครับ ต้องดูว่าจะแกะทางหิมะออกได้หรือเปล่าด้วยนะ ถ้าแก้ไม่ได้ มิวก็ เอ้ย ลูเกียก็ทำอะไรไม่ได้นะ กดวีสตาร์ไม่ออก
เหมือนจะเนโต้เริ่มก่อนนะครับ ก็เปิดไลโคติดจี้ให้ลูเกียแล้วก็ผ่านสำหรับส่วนใน turn ของคุณนิชี่ก็ยังตั้งบอร์ดอยู่ตอนนี้มี5ตัวแล้วนะครับ ขาดตัวเดียวนั่นเอง
<laughs> 5ตัวนะ turn แรกนะครับ
turn แรกมี5ตัวนะครับ ตอนนี้ ขาดเป็นเลจิล็อกแล้วก็หยิบออกมาได้จากพายเรียบร้อยนะครับ มีครบทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้
ตีได้หรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง
ขาดแค่พลังงานก็สามารถตีได้แล้วนะครับ
ถ้าตีได้ก็จะ สุดยอดครับเวอร์สุด
เนโตเริ่มตาลอยๆแล้วตอนนี้น่าจะเริ่มเซ็งๆแล้วครับ
ๆตาลอยนะแต่ไม่เป็นไรครับก็อย่างที่บอกว่ามี3เกมนะครับถ้าเกมแรกเราพลาดหรือว่า เกมไหนพลาดไปก็ เล่นใหม่นะครับเกมต่อไป
โอเคครับก็เป็นผ่าน turn นะครับยังตีไม่ได้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะแบ่งเป็น25นาที3เกมนะครับไม่ได้ใช้50นาทีทั้ง3เกม
ใช้เป็นเซเลน่านะครับสำหรับคอนเนโตนะครับ ทิ้งเบอร์เน็ตแล้วก็จั่วการ์ด4ใบ ให้มือครบ5นะครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นมานาฟี่ใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับมานาฟี่
มานาฟี่
เป็น art rare art ใหม่ rarity ใหม่นั่นเองจากบล็อก V-Star Universe
ครับ
ก็ติดเป็น ออโรราเนจี้นะครับแล้วก็ทิ้งมานาฟี่ลงหลุมไปเลย ต้องทิ้งเป็นเนโอแดนสิ
แมรี่ไปครับ เข้า turn Princessnichy
แมรี่ใส่คอนเนโตไปนะครับคอนเนโตมือเหลือ4ใบตอนนี้
ก็ถ้าตัวนี้ตีได้เนี่ย จะกัน Amazing Lyco เลือดเท่าไหร่นะฮะ
ถ้าจำผิดจะเลือดอยู่ที่
ถ้า103ก็เดี๋ยวน่าจะได้รู้แล้วว่าน็อกไหมอุ้ยแล้วเซเลน่าเลยครับอ๋อไม่ใช่เซเลน่าครับใช้ไม่ได้นะ
130 นะ
แล้วก็ ผ่านไปเก็บเป็นเซเลน่าขึ้นมือหรือเปล่าครับเมื่อกี้ แล้วก็เข้า turn เนเนคอนเนโต้ครับไลโคครับ
Amazing Lyco เลือดอยู่ที่110นะครับ
อ่า
ก็ทางฝั่งของ เนชี่ก็ยังตีไม่ออกนะครับเนโทก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ผ่านกลับคืนไปเลย
ผ่านครับ
ติดเป็นออโรราที่เอเนใบหนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งเป็น
ครับ
Gift Energy นะครับ
ครับ
Gift Energy เป็นการ์ดที่เลจิชอบมาก
ใช่ครับ
เมื่อหมดสภาพจะได้ทำการจั่วจนมือครบ7
คือต่อให้จะโดนซูซูจิหรือจะโดนอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าน็อกตัวที่มีกิฟต์ก็จัวเจ็ดอยู่ดี
หลังจากโดนตี
นะครับเด็กไพ่เดียวนี่โดนเนี่ย ชอบเลยฮะถูกใจเหมือนการ์ดที่เคยออกมาใน patch ที่แล้วเหมือนก็จะมีไข่ Lucky Egg
ใช่ไข่แห่งความสุขนั่นเองแต่ว่าไข่แห่งความสุขจะแก้ค่อนข้างง่ายเพราะว่า
อ่า เป็น item
ส่วนใหญ่ก็คือทุกคนมีทูสแคปหรือลอสวิปอยู่แล้ว ก็จะแก้ค่อนข้างง่ายแต่อันนี้เป็นพลังงานพิเศษจะแก้ยากกว่าเยอะเลย แล้วก็ใช้เซเลน่านะครับ
ดึงลูเกียครับ
ดึงลูเกียขึ้นมา แล้วก็ใช้เลจิดราโก้ตีครับ น่าจะ180นะ
160ครับ160
160โอเค
แต่ถ้าเป็นร่างเก่าก็ เรียบร้อยเลยฮะ
โอ้เกมนี้คอนเนโต้นี่ เล่นไม่ไปเลย ก็ทิ้ง1จั่ว3ใบอีกแล้ว ทางฝั่งของ Princess Nishi ก็ Retreat นะครับ เอาเลจิสตีลขึ้นมา แล้วก็กดอบิติดให้เลจิสตีลขึ้นมาน็อกเลยนะครับ
ตีไป เก็บ2ไพ่ไปก่อนครับ NX Princessnichy ครับ ทำยังไงดีครับคอนเนตโต้ครับ
คอนเนโต้ไลโคขึ้นไปนะครับ ในมือคอนเนโต้มีการ์ดเยอะมากแต่ว่าเล่นไม่ได้เลยสักใบตอนนี้
ครับ
ใช้เป็นไฮเปอร์บอลนะครับ หยิบเป็นลูเกียวีสตาร์ น่าจะกด V Star แล้วแหละ อาร์เคโอสหยิบขึ้นมา นี่แต่ทีนี้อาร์เคโอสมีกี่ใบ ลง
นี่ครับ
ปั๊มกระบูการ์ดที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีเอามา
ใช่ครับ
แก้ stadium นะครับ แล้วก็ปั๊มก็
ฟักทอง
แล้วก็อาร์เคโอส1ตัวอีกแล้ว
ปั๊มกระบู
กด ability Arceus นะครับเอาพลังงาน ออโรรา1ใบนะครับติดให้กับไลโค
ครับ
แล้วก็ติดออโรราอีกใบนึงจากมือให้กับไลโคนะครับ
ครับ
ทิ้ง Capture Energy นะครับ ตี120ใส่ไปที่เลจิสตีลตัวหน้า
ก็โดนตัวหลังอีกครับ
ตัวหลังตีใส่เลจิดราโก้นะครับ ก็ทางฝั่งคอนเนโตน่าจะเสียดายหน่อยกด V-Star หยิบขึ้นมาตัวเดียวอีกแล้วนะครับเหมือนเกมที่แล้วเลย
ใช่ครับ
แต่เกมที่แล้วยังพลิกขึ้นมาชนะได้ต้องมาลุ้นกันว่าเกมนี้จะทำได้ไหม
อ่า แต่น่าจะบอกว่าค่อนข้างยากนะครับถ้าเหลือตัวติดพลังงานตัวเดียวเนี่ยแล้วเจอกับเด็กไพ่เดียวซะด้วย
การเจอ deck ไพ่เดียวถ้าเราไม่ได้ตีทุก turn เป็นอะไรที่เราเสียเปรียบมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ตีไปอีกแล้วครับอันนี้ไปนิเชอร์ชื่อเหลือ3ไพ่แล้วครับ
เพราะว่า เอา ฟักทองขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ
กดเป็นเทอร์โบยุคหินนะครับติด Capture กับ Powerful Energy ให้กับตัวปั๊มกระบูข้างหน้า
ครับ
น่าจะเอาปั๊มกระบูขึ้นมาตีน็อกใส่เลจิสตีลก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นต่อตาหลังนั่นเอง ก็ลงลิซดอนมานะครับแล้วก็กดแมรี่เลย ก็ตีเนโตหยิบไป1ไพ่นะครับ
ครับ
นี่ใครว่าน้องฟักทองตีไม่ได้
ก็จั่ว7จาก กิฟต์เอเนจีครับจั่วจนครบ7นะฮะไม่ใช่จั่ว7ทางหิมะอีกรอบหนึ่งครับลิซาดอนตีไม่ออกครับผม คำ อ่า ควิกบอลครับ
ต้องเรียกว่าทางฝั่งของ Princess Nichi นี่เติมบอร์ดไม่เคยขาดเลยนะ
ใช่ครับ
6ตัวตลอด ไม่เคยปล่อยขาดถึงแม้จะตีได้แล้วก็ตาม
ใช่ครับ แล้วมีตัวที่จะพร้อมตีถึง2ตัวด้วยนะ
แล้วก็แมรี่อีกแล้วครับ เกมนี้นี่แมรี่ไปกี่รอบแล้วเนี่ย
โหตีเต็มมือเลยฮะ ติดพลังงานให้เรจิเอเลคีครับด้วยอีก2ใบ แล้วก็น็อกเลยหรือเปล่าครับ อ๋อรีทีทครับ
ก่อน retreat ก่อนนะครับ เอาเลจิล็อกขึ้นไป แล้วก็ติดพลังงานให้เลจิล็อกนะครับ
ครับแล้วก็น็อกครับ
แล้วก็สั่งตีเลย
อย่างนี้ตัวพร้อมตีถึง2-3ตัวเลยนะ ตัวไหนก็พร้อมนะครับ
ก็จริงๆเกมนี้คอนเนโต้ไม่น่าตามทันแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ ติด stadium ของทางหิมะอีกครับเรียเดียลิซดอนก็ ตีไม่ออกครับปรินเซสนิชี่เหลือ2ไพ่ก็ยังไม่ออกอยู่ดีแล้วรวบเลยครับไปเกมต่อไปดีกว่าครับ
รวบแล้วครับไปที่เกมที่ 2 ได้เลยนะครับ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมแรกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผู้ชนะในรอบชิง นะครับผมก็
เป็นทางของคุณนิชี่นำไปก่อน 1-0 นะครับตอนนี้
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จบลงไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามเกมต่อไปได้ในวันต่อไปครับวันนี้ผมก็อดด็อกครับ
ผมพิกาจูครับ
ก็ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ